สวัสดีครับ มื้อนี้คำแคนพาเลาะ EP 2มื้อนี้เฮาหัวก็เก็บ เฮาหัวก็คิดเมนูออกมื้อนี้ก็คือสิเฮ็ดเกี่ยวกับเป็ด นี่คือผู้หั่นเป็ดอยู่ตอนนี้ หั่นเป็ดแล้วลกขนเป็ด อันนี้คือผู้ฆ่าเป็ด อันนี้คือผู้เซ็ตใบบักมี่ อันนี้มาจากเก็บใบบักมี่กับอัน
มันก็พูด
ใบบักกูด แล้วก็ไปลักบักม่วงเพิ่นมาจากเฮียนพญาฮ้อง
อ๋อ
บอกพอว่า
<laughs> คันจะรู้ผู้ใดลักนั่นมาเลยทีมนี้เป็นคนลัก
ไปยังห้องเราไปอยู่แล้ว
ไงเครียด
แต่ว่าบักฟอร์ดเป็นคนเด็ด
โอ้ยเฮ็ดให้ลูกไม่ไปทัวร์เขาตัวอย่างว่าถึงหนามัน
อย่าบาดเถอะมันประกาศเด็ดอย่างนางอยู่ทางนอก
ไม่ทำคู่หา
ยืนท้าทางนอกเชียร์พร้อม
นางสาวผอมอยู่นะ
ไปยังห้องเราห้องแล้ว
<laughs> มันกลับกล้องบ่ได้เนาะ ครับนี่ให้เบิ่งให้เบิ่ง
การแรก
จะเฮาสิลงคลิปละ12นาทีก็พอเพราะว่าเราบ่มีการตัดต่อเราตัดต่อบ่เป็น เรียวๆไปเลย นี่คือวัตถุดิบของมื้อนี้
ค่ะ
ทีมเซตแหมเซตใส่เอื้อยแหม ใบบักกูด
เชื่อไปบอกคุณดิ
แม่นเหลือใบบักกูดอีก
เอานั้นมา ก็ได้พี่ใส่
พี่สิเอาใบกระดาษให้เขา นวล อ่ะพี่ ใบงามๆแล้วบ่เก็บใบผู้ให้แล้วเอาไปให้เขากิน จะเต็มต้นอยู่ใบงามๆนี่ นี่ครับ นี่
คู่ไปหาตอกมาไหมคู่
ใบบักกูดเขาเสียไปเฮ็ดหยังนี่
อ้อมเหนือมันหน่อย
เอาไปทอดจ้า
ล้างบ้าน
เออใบบักกูดเขาเสียไปทอด
โอ้ยสุดเดียว
ใบขนุนเด้
ทอด
ใบขนุนเด้อันนี้อันผู้เสพใบขนุนใบขนุนเอาไปเฮ็ดหยังนี่
เอาไปทอดจ้า
เออไปทอดอันนี้เด้ออันนี้เฮ็ดหยังแน่นี่เมนูอ่ะ
ทั้งต้มทั้งลาบ
เออ
ทั้งต้มทั้งลาบ
ต้องตรงของลาบ อันนี้เอาที่นี่อันนั้นคือกุก
อันนี้กู
กุกกุกกู
นางให้กำลังใจ
ผู้ซอยแหม่
เออ อันนี้เขาก็อาบน้ำเรียเป็นแม่ค้า ร้านขายน้ำ
นี่อย่างนี้รีวิวอย่างนี้
แม่ค้าร้านขายน้ำ
เอา
อันนี้พ่อพี่
เออ
ปวดแอนปวดปวดตีนขึ้นยัง
อันนั้นคือผู้รักบอกม่วง และถือ iPad แผนกไอที
อืม
ตอนนี้เขากำลัง
ขอ สร้างน้ำในเด้ออันผู้ซอย
เนี่ยเขากำลังหาใบมะกรูดไปเซตเพื่อจะทอดครับ ใบมะกรูดต้องปริมาณหลายนิดนึงเพราะว่าทุกคนกินใบมะกรูด หลาย
เด็ดดองสิเนาะเด็ดดอง
แอนใบล้างบ้านมันกินกับลาบบ่
เออพักเขียว
เออ บ่รู้ดอกว่าซื้อมันหยัง เขาจะถ่ายไปลง YouTube ครับ
น้องเยอะ
นี่ยังเป็นเรื่องของใดนี่
คำแค้นเด้
โอ้
คนตอนนี้ฉลองครบคนครบ700ครับ คนครบ700ครับ
เอา
เฮากับภาวนาให้มันถึงพันมันสิได้มีหนังสือมาฮอดเขาคือเขา
นี่เหรอ
แม่น เออ ให้คนติดตามฮอดพัน ครับ บ่ต้องสงสัยว่าเป็นหยังคือต้องได้ถือโทรศัพท์เพราะว่าแนวตั้งเราบ่มีบัดนี้เราสิได้ซื้อแนวตั้งอยู่ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับถ้าใครเข้าแบบว่าซื้อที่ตั้งโทรศัพท์ให้หน่อย มันกลับกล้องบ่ได้แหม
ตีนดีแต่
การนั้น
อย่ามาปิดเบอร์นี้เถอะ
เอาแต่ใบงามๆใบบ่งามบ่เอา เพราะเราสิได้เอาไปเช็ด
นุ่น จัดการนุ่น
จัดการใคร
เคียงใน
เออ
แม่คือหยัง
ล่าง
ไปล้างเครื่องใน
แต่ ล้างใส่
หมากเราเฮ็ดหยังได้แหน่เนี่ยเก็บหมากมานำเอาหมากมันไปนำ
เอาไปยัง
หมากเราไปเฮ็ดดับกลิ่นได้
จับกินล้าง
โอ้ดับกลิ่นไส้ได้บ่เอาไปล้าง
ป้าเสียมาคือเป็นนั่นเถอะ
เครื่องในนี่คือเครื่องในถ้ามันสีคือแท้ เป็นหยังเวลาซูมกล้องออกมันคือเป็นภาพมัวๆย้อนว่าหยัง กล้องเราติดหยังวะ
มีดปาดมันนี้เคยเห็นบ่ มีดปาด
นี่ครับอันนี้คือเครื่องในเครื่องในเอาไปเฮ็ดหยังแหน่นี่
เงินเอาไปล้าง
บ่มันบ่มีอหย่างทางในเด้อ
นี่มันมีเข่าเอ้า
เอาซื่อ
ไปไปเราจะไปเบิ่ง
ตรงนี้เหรอใส่กระมังนี้เลย
เออ เราจะเบิ่ง
นี่มันบ่เฮาต้องปาดในนี้
อันนี้คือน้องนุ่น แม่ค้าขายน้ำของเราชาไข่มุก บ่เน้นแซ่บเน้นให้หลาย
เอีย
มันคือหยังมันคือแนวมันกินตอนนั้นพวกหินพวกกรวดมันบ่แม่นแม่น
ขี้เหนียวว่ะโอ้โคตรตำดังเลย
ทิดออกเลย
อืม อืม
นี่คือแผนกเฮ็ดเครื่องใน
<laughs>
แผนกเครื่องในไก่บ่นอไปไสฮะ
มันแต่มาแต่ในเมืองวันหนึ่งนะ เดี๋ยวกลับมา ถ้าต้องล้างใส่นั่น
ล้าง
ใส่ห้อง
ล้างได้บ่ใส่
เพราะว่า
ใส่ข้าวหลามจังได๋ฮึ
ใส่ข้าวต้มเอาออกแบบนี้
อ้าวแล้วเราสิเอาอันทางในออกได้ใส่ไก่
เดาเอาเดี๋ยวนี้
เออเฮ็ดออกโลด
<laughs>
ลอกแบบใด
ผู้ชำนาญ
ชำนาญการ ด้านกระเพาะไก่
แม่นไก่
แผนกเครื่องใน
แต่ บ่ขาวซะมันบ่ได้สีขาวเด้อล่ะ วี
โอ้ลอกแล้วนี่เด้เฮาก็ลอกนี่เด้แต่ว่าใส่นี่เด้ เฮาก็ปาดออกจากไส้เลยนู่น ระหว่างอันนั้นมัน
แต่เขาต้องปิ้นแบบรางแบบ
แม่นเฮาก็เอามีดกรีดนำบ่ใส่กรีดปีนล่าง
นี่ตอก เสียบตอกแล้วปีนทาง
เออนุ่นเสียบตอกไปเอาตอกก่อน อันนี้เราต้องถามผู้ชำนาญการ อ่ะเฮ็ดจั่งใด อ้าวว้าวนี่คือนมสดตัดขนมาแล้วนะครับ นี่ที่ว่าเอาไปตัดมือนั่นนม นี่สิ ตกเมื่อไหร่ นี่คือตัดขนมาแล้ว300 บาทอาบน้ำตัดขน นี่คือกรงนางนางตรงอยู่ในกรงครับ เอานี่ตอก เข้ารุ่นปลอดสาร
ก็ต้องแบบ นี่มันบ่ อุ้ยตรงนี้เป็นแสง แสงมันก็
ต้องแงเข้าไปติ เดี๋ยวเข้าไปจุไฟก่อน เข้าไปแผนกดังไฟเกี่ยวกับไฟอย่างเดียว โอ้เขาไม่ได้ใส่ไฟเขาใส่ถ่าน ถ่านนี่คือประหยัดสุด คันใส่ฟืนนี่หม้อเขาจะดำ แม่นบ่ คันใส่ฟืนหม้อเขาจะดำครับ เพิ่งรู้ว่าการทำ YouTube เนี่ยมันต้องเว้าผู้เดียวเป็นเนี่ยเนาะ การจะได้เป็น YouTube คือเขาเนี่ยมันต้องเว้าผู้เดียวเป็นแล้วก็ต้องตัดต่อเป็น ต้องตัดต่อเป็นแต่ว่าผมตัดต่อบ่เป็น อาศัยเลี้ยวอย่างเดียว ครับตอนนี้หม้อกำลังเดือดแล้ว หอนบ่หอนบ่รู้ว่าโทรศัพท์จุ่มเบิ่ง
มาแล้วมาหนึ่งอยู่เลย นี่เราก็จะหีบขี้ออก อีก
แล้วก็2 ทุ่มอย่าลืมลุ้นเลขลาวด้วยนะ เนี่ย โฮมนี่งับรถ แค่ถ้าถ่ายกล่องหนาเนาะมันจะติดตั้งได้
อู้เหม็นแห้งว่ะคิดได้ไหม โอ้โหคิดว่าจะมีเท่ากันตัวที่บ่แห้ง
นม อย่าเอาเซ่ เอา อันนี้คือน้องนมสดครับผมตัดผมมาเมื่อวาน
ตอนนี้
อันนี้คือเครื่องเคียงเครื่องเคียง
มีขีดอันนี้ แค่ตามมา
เออตามเขาต้องตามไปใช่ดิ
โอ้ยยังไม่เดือดเลย
อันนี้ มันเดือดแล้วล่ะใส่รวด อันนี้ละอันดับแรกคือใส่สมุนไพร
นะคะ
เอามีดมาเมนู
อ๋อ
อันยายใส่ต้มไก่นั่นตีนะ แม่นอันเดียวกันบ่ อันยายปลูกนะ มันซื้อหยัง อันนี้คือเฮาใส่ หยังแน่นี่ ใส่หยังพิธีกร
ใบมะกรูด
ว่าแห้งๆสิเราไม่มีไม้นะ
<laughs> ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่าค่ะนั่นว่าเป็นข่าป่ะพี่อัน
เมียนค่านั่นแหละ
ข่า
อู้ข้าวเดียว9 นาทีแล้วเราต้องเฮ็ดให้มันหลายๆโดน
ใส่เยอะๆเลยค่ะ จะได้หอม
ๆนี่ครับนี่คือใส่แล้วร้อย ปั๊บ อันนี้คือบ้านสวนเราเอง อันนี้คือล้างแล้วล้างเรียบร้อยใส่
ใส่ ทำพิธี
นี่คือใส่
เราต้องรูดขี้มันออกนะคะแบบนี้ กินแล้ว
นี่คือหยังนี่ ใส่กับเครื่องในเหมือนเดิม อันนี้ท่านในฮอดใส่ ใส่และไต
ใส่และไต
จักแม่นบ่บุมันก็แบบ เดี๋ยวเราขอเซตกล่องก่อนกล่องเราอาจจะมั่วมั่วๆจักหน่อย เออบ่ได้มั่วหยังนะมันมั่วญ้อนมือข้อย เซตก่อนเออ เนี่ยเลี้ยวสุดเซตกล่องก็เพิ่งเซตพร้อม นี่ให้เบิ่งให้เบิ่ง ใส่เด้อใส่และไตบ่แม่นหัวใจ
ตับอยู่ใส่
ตับอยู่ไสบุ เหมือนเป็ดมันตัวน้อยอาจจะบ่มีตับเกิดขึ้น อาจจะ <laughs> มันใช้ชีวิตไปเลยว่าตับบ่มี
พี่มาเอาพี่
ครับ เครื่องในจะมีประมาณบ่หลาย เพราะว่าทุกอย่างอันนี้เครื่องในต้องหลายนม
ไหนอ่ะ
อันนี้บ่รู้จักหน่อยก็ต้องได้เปิดร้านเชฟ มาสเตอร์เชฟเพราะว่าเป็นคนที่มักเบิ่งมาสเตอร์เชฟแรง
เป็ดตัวน้อยเด้อมองได้เป็นตาเอาก็เอาบ่สิ ต้มน้ำสดดู
กิ้งติงเป็ด เอาอันที่เอาหมากมันไปนำนะ
ต้มน้ำสดดู
ไปยัง
เก็บหมากมันไปนำไอ้สิไปเฮ็ดอันนี้ดับกลิ่น แม่นบ่สุหมากเลยเอาหมากใหญ่ๆหมากน้อยต้องเอา
ต้มดูสดน้ำ ต้มน้ำสดดูพะนะ
งัดมือผมนำ
แม่นเขางัดแล้ว
หน่วยง่ายหน่อยนะ
บ่ว่าเอาคุณไม่บ่ง นั่นแหละเราต้องใส่ทุกอย่างของมัน งามันเราเอามาอมเล่น
โอ้ เกินไป
เอานี่ใบยี่พีตายให้
อันนี้ปอกเยอะไหมเนี่ย
เยอะ
ถามเชฟ
เทกระทะเละ
มันจะดับคาว แล้วก็ไปซื้อพริกไทยเม็ดมาด้วยนะ
พริกไทยเม็ดมันเห็นอยู่เดะ
ไปซื้อมาเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้ใส่
เออมันเห็น
ยังบ่ได้ใส่ดูนี่ ก็ยังถูกใส่
โอเค
อุ้ยดูเป็ด
ถ่ายนี่บ่ค่อยได้เพราะว่าตัดต่อเป็นแอนสุเที่ยเขาเฮ็ดคลิปนี้ปึ๊บแล้วเขาสิมีตอนแล้วนำเดะของเราบ่มีเพราะมันเป็นคลิปเดียว เดี๋ยวตอนแล้วเราจะลงแล้วเราจะลงภาพในคอมเมนต์ดีกว่าเพราะว่าเราตัดต่อบ่เป็นกันแล้วแล้ว
มันก็มี EP 1
นี่คือสีหน้าของการแล้วๆที่ว่า
EP 1 EP 2ก็ได้
ครับครับ ไปเจอกันใหม่